หมู่บ้านทุ่งสงในยุคเก่า ยามเช้าเงียบสงบ หมอกบางลอยอ้อยอิ่งเหนือทุ่งนา เสียงควายกระดิ่งดังแว่วจากคันนา ป่าละเมาะเขียวครึ้มล้อมหมู่บ้านเอาไว้ เหมือนกำแพงธรรมชาติ ตลาดเล็กๆ ริมทางเริ่มคึกคักตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง พ่อค้าแม่ค้าหาบผักหาปลา เด็กๆวิ่งเล่นหัวเราะกัน ชีวิตดูเรียบง่ายเหมือนทุกวัน แต่ใต้ความเรียบง่ายนั้น กลับเต็มไปด้วยคำเล่าลือที่คนชอบซุบซิบกันเบาๆ เหมือนกลัวลมจะพาไปถึงหูใครบางคน เอ็งได้ยินไหม ว่ามีคนหลงสายใจอีกแล้วป้าคำกระซิบกับป้าทอง ก็ไม่แปลกหรอก ผู้หญิงสวยใครจะไม่หลงป้าทองตอบพลางยิ้มเจ้าเล่ห์ ชื่อของสายใจถูกเอ่ยขึ้นแทบทุกเช้าในตลาด ทั้งชื่นชม ทั้งแซว ทั้งอิจฉา สายใจเป็นหญิงสาวหน้าตางดงาม ผิวผ่องราวกับไม่เคยโดนแดดทั้งที่อยู่กลางทุ่น ผมยาวดำเป็นมัน ดวงตาคมใส เวลายิ้มเหมือนโลกทั้งใบอ่อนลง พูดจาอ่อนหวาน ฟังแล้วสบายหู ฐานะของเธอไม่ได้ร่ำรวย แต่ก็ไม่ถึงกับยากจน บ้านอยู่ใกล้ตลาด มีสวนเล็กๆ ให้พออยู่ได้ สายใจรู้ดีว่าตัวเองมีอะไร และรู้จักใช้มันให้เป็นประโยชน์ พี่ช่วยสายใจหน่อยได้ไหมคะ แค่ประโยคเดียว ชายหนุ่มก็พร้อมยกของทั้งตลาดให้ ได้สิ ได้หมด หนุ่มแกละตอบทั้งที่เหงื่อท่วม ขอบคุณนะคะ พี่ใจดีจัง เธอยิ้มตอบ แค่นั้นหัวใจเขาก็แทบละลาย ชายหนุ่มในหมู่บ้านต่างหลงไหล บางคนแค่สบตาก็ใจอ่อน บางคนแค่ได้คุยไม่กี่คำก็พร้อมช่วยทุกอย่าง สายใจ วันนี้ไปทุ่งเหรอ เดี๋ยวผมพาไป หนุ่มคุ้นพูด ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวสายใจไปเอง เธอตอบเสียงนุ่ม ไม่ไหวหรอก แดดมันแรง เขายืนยัน งั้นก็แล้วแต่พี่นะคะ เธอหัวเราะเบาๆ ใครเห็นก็คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา ผู้หญิงสวยใครๆก็อยากช่วย ไม่มีใครมองว่าสายใจเป็นคนร้าย ชาวบ้านกลับมองว่าผู้หญิงสวยใครๆก็รักมากกว่า แม่ของสายใจเคยเตือน อย่าเล่นกับใจคนมากนักนะลูก สายใจหัวเราะ แม่คิดมากไป คนเขาเต็มใจช่วย วันนี้เขาเต็มใจ พรุ่งนี้อาจไม่ก็ได้ แม่พูด แม่อย่าห่วงเลย สายใจรู้ตัว เธอตอบอย่างมั่นใจ ในตลาดเสียงแซวไม่เคยขาด สายใจ วันนี้งามอีกแล้วนะ ลุงแสงพูด ปากหวานจังลุง เธอตอบ งามแบบนี้ระวังคนแย่งนะป้าคำแซว ใครจะมาแย่งล่ะคะ สายใจหัวเราะ ทั้งที่ในใจรู้ดีว่าคำว่าแย่งนั้นมีจริง และเธอก็ไม่ปฏิเสธ มุมหนึ่งของตลาด หนุ่มทิวมองสายใจไม่วางตา เอ็งหลงเขาอีกแล้วเหรอ เพื่อนถาม ก็เขาน่ารักนี่ หนุ่มทิวตอบ ระวังนะ ผู้หญิงแบบนี้ใครๆก็อยากได้ เพื่อนเตือน ข้าก็ไม่ได้คิดอะไร แค่ช่วยๆกัน เขาพูด แต่หัวใจกลับคิดไกลกว่านั้น สายใจเดินผ่านได้ยินแว่วๆ ก็ยิ้มมุมปาก เธอรู้ว่าคนกำลังคิดอะไร และรู้ว่าจะปล่อยให้คิดต่อไปยังไง ตอนเย็นสายใจเดินกลับบ้านผ่านทุ่งนา ลมพัดกลิ่นข้าวอ่อนหอมหวาน วันนี้มีคนมองอีกแล้วนะ เธอพูดกับตัวเอง ก็ช่างเขาสิ เสียงในใจตอบกลับ เธอไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใคร แค่ใช้สิ่งที่มีเพื่อให้ชีวิตง่ายขึ้น สวยก็ต้องใช้ให้คุ้ม เธอเคยคิดแบบนั้น ขณะที่บ้านใกล้ๆ เด็กๆวิ่งเล่น ผู้ใหญ่คุยกันเรื่องเดิมๆ สายใจนี่นะ ใครผ่านมาก็หลง ยังดีนะ ยังไม่เห็นทำให้บ้านใครแตก ใช่ ยังไม่ถึงขั้นนั้น คำพูดเหล่านั้นเหมือนคำป้องกันให้เธอ ค่ำวันหนึ่ง คนเฒ่าคนแก่รวมตัวกันใต้ต้นมะม่วง ลุงเพียรพูดขึ้น สมัยข้าผู้หญิงสวยก็มี แต่ไม่เล่นกับใจคน ป้าทองถอนหายใจ เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไป ลุงเพียรสรุปด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ผู้หญิงสวยไม่ผิด แต่ถ้ารู้จักใช้ความสวยให้คนหลง นั่นแหละอันตราย คำพูดนั้นลอยไปกับลมค่ำ ผ่านทุ่งนา ผ่านป่าละเมาะ ผ่านตลาดเล็กๆ และไปถึงหูของใครหลายคน รวมถึงสายใจที่ยืนฟังอยู่ไกลๆ เธอยิ้มบางๆ ไม่เถียง ไม่แก้ตัว เพราะในใจรู้ดีว่าคำเตือนนั้นอาจเป็นจริงในวันหนึ่ง แต่วันนี้เธอยังเป็นเพียงดอกไม้กลางทุ่ง ที่ใครๆก็อยากเด็ดมาชื่นชม โดยยังไม่รู้ว่าหนามของมันคมแค่ไหน
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา สายใจก็เริ่มรู้ตัวชัด ว่าเสน่ห์ที่ตัวเองมี มันไม่ใช่แค่เรื่องฟ้าประทาน แต่มันคืออำนาจอย่างหนึ่งที่ใช้ได้จริง เธอไม่ได้ทำอะไรโจ่งแจ้ง แค่ยิ้มให้ถูกเวลา พูดคำหวานแค่พอดี ไม่มากจนดูปลอม ไม่น้อยจนดูเมิน พี่อย่าเพิ่งไปสิ สายใจยังไม่ได้ขอบคุณเลย แค่ประโยคเดียว ชายหนุ่มที่ตั้งใจจะกลับบ้านก็ยืนนิ่งเหมือนโดนสะกด ไม่เป็นไรหรอก แค่ได้คุยกับสายใจก็ดีแล้ว เขาตอบหน้าแดง สายใจยิ้มบางๆ ในใจคิดว่าแค่นี้ก็พอ ไม่นานนัก ชายหลายคนก็ตกหลุมรักเธอพร้อมกัน ทั้งหนุ่มโสด หนุ่มมีเมีย หนุ่มที่มีคู่หมั้นแล้ว หรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่แค่ผ่านมาแวะตลาด แม่เอ็งไม่ว่าหรอ มาคุยกับผู้ชายเยอะขนาดนี้ ป้าคำถามตรงๆ เขามาคุยเองเจ้าค่ะ สายใจไม่ได้เรียก เธอตอบด้วยสีหน้าใสซื่อ ก็จริงนะ ผู้หญิงสวยใครจะอดใจไหว ป้าคำหัวเราะ แต่แววตาเริ่มไม่แน่ใจ สายใจไม่เคยให้คำสัญญากับใครตรงๆ เธอไม่เคยพูดว่ารัก ไม่เคยบอกว่าจะเลือกใคร แต่ทุกคำพูดกลับเหมือนเปิดประตูความหวัง ถ้าวันหนึ่ง สายใจไม่ต้องอยู่ที่นี่ พี่จะยังคิดถึงสายใจไหมคะ เธอถามเบาๆ คิดถึงสิ คิดถึงทุกวัน ชายหนุ่มตอบทันที งั้นก็ดีแล้วค่ะ เธอยิ้ม แค่นั้นเขาก็พร้อมทำทุกอย่างให้ การแข่งขันเริ่มขึ้นอย่างเงียบๆ ใครให้ของมากกว่า ได้ใกล้กว่า ใครช่วยมากกว่า ได้รอยยิ้มยาวกว่า สายใจ วันนี้ผมเอาผ้ามาฝาก พี่ไม่ต้องลำบากขนาดนี้ก็ได้ เธอพูดแต่ก็รับไว้ ของข้าดีกว่านะ ของจากเมือง อีกคนแทรก สายใจชอบของเรียบๆมากกว่า เธอตอบ ทำให้ทั้งสองคนยิ่งเอาใจหนักขึ้น หมู่บ้านเริ่มซุบซิบ เอ็งเห็นไหม บ้านโน้นทะเลาะกันเพราะสายใจอีกแล้ว ผัวไปช่วยสายใจ เมียอยู่บ้านร้องไห้ ผู้หญิงอะไรเสน่ห์แรงจริง ความขัดแย้งเริ่มปะทุ หนุ่มทิวกับหนุ่มขุนถึงขั้นมีปากเสียงกันกลางตลาด เอ็งอย่ามายุ่งกับสายใจ สายใจไม่ได้เป็นของเอ็งคนเดียว เสียงดังจนคนมุงดู พอเถอะพี่ สายใจไม่อยากให้ใครทะเลาะเพราะสายใจเลย เธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่น ทำเหมือนเสียใจ แต่ในใจกลับรู้สึกว่าตัวเองมีค่า เห็นไหม นางไม่อยากให้ทะเลาะ หนุ่มทิวพูด เพราะเอ็งนั่นแหละที่ไม่รู้จักพอ หนุ่มขุนสวนกลับ บ้านหนึ่งถึงกับแตก เมียหนุ่มแสงบุกมาถึงหน้าบ้านสายใจ เอ็งเลิกยุ่งกับผัวข้าสักที สายใจไม่เคยยุ่งนะเจ้าคะ พี่เขามาเอง สายใจตอบนิ่งๆ เอ็งโกหก ถ้าพี่เขาไม่มา สายใจก็ไม่เรียก คำพูดนั้นเหมือนน้ำมันราดไฟ เมียหนุ่มแสงร้องไห้ หนุ่มแสงยืนก้มหน้า ข้าขอโทษ เขาพูดกับเมีย แต่สายตายังมองสายใจ เรื่องราวบานปลายจนวันหนึ่ง หนุ่มแสงเอาเงินเก็บทั้งชีวิตมาวางตรงหน้า สายใจ ข้าขอแค่อยู่ใกล้เอ็ง สายใจตกใจ พี่ทำแบบนี้ทำไม เพราะข้าไม่มีอะไรให้แล้ว เธอเงียบก่อนพูดเบาๆ สายใจไม่เคยขอเลยนะ แต่ก็ไม่ปฏิเสธเงินนั้น ข่าวแพร่ไปทั่ว หนุ่มแสงเสียเงิน เสียศักดิ์ศรี เมียหนี บ้านพัง คนหัวเราะเยาะ เห็นไหม หลงผู้หญิงจนหมดตัว คืนนั้นสายใจนั่งอยู่คนเดียว มองเงินที่ได้มา เธอไม่ได้ดีใจเท่าที่คิด แต่ก็ไม่เสียใจ ข้าไม่ได้บังคับใครนะ เธอพูดกับตัวเอง แต่เสียงร้องไห้ของเมียหนุ่มแสงที่แว่วมาไกลๆ ทำให้ใจเธอสะดุดเป็นครั้งแรก หมู่บ้านทุ่งสงไม่เงียบเหมือนเดิมอีกแล้ว เสน่ห์ของสายใจเริ่มทิ้งรอยแผลไว้ในหลายบ้าน และไม่มีใครกล้าพูดเต็มปากแล้วว่า ผู้หญิงสวยใครๆก็รัก เพราะตอนนี้ทุกคนเริ่มรู้ว่า เสน่ห์ของสายใจนั้นไม่มีใครรอดจริงๆ
ชื่อของสายใจไม่ใช่แค่ถูกพูดถึงอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นคำเตือนในหมู่บ้านทุ่งสงไปแล้ว ข่าวลือแรงขึ้นทุกวัน สายใจทำให้ผัวเมียแตก ใครเข้าใกล้ชีวิตพัง เสียงพวกนี้ไม่ได้กระซิบอีกแล้ว แต่มันดังชัดกลางตลาด กลางทุ่งนา แม้แต่ใต้ถุนเรือนยามค่ำ แม่หลายคนดึงลูกชายเข้าบ้าน อย่าไปยุ่งกับสายใจนะ ทำไมล่ะแม่ ข้าไม่อยากเห็นเอ็งพังเหมือนคนอื่น แต่ถึงจะมีคำเตือน สายใจก็ยังเดินผ่านหมู่บ้านด้วยท่าทีไม่สะทกสะท้าน เธอรู้ว่าคนมอง เธอรู้ว่าคนกลัว และลึกๆ เธอกลับรู้สึกภูมิใจกับอำนาจนั้น เห็นไหม แค่ชื่อเราก็ทำให้คนสั่น เธอคิด เวลามีใครเรียกเธอลับหลังว่า หญิงเจ้าเล่ห์ เธอก็แค่ยิ้มมุมปาก เรียกอะไรก็เรียกไป อย่างน้อยก็ยังพูดถึงข้า ป้าทองเคยพูดตรงๆ ต่อหน้า สายใจ เอ็งเล่นกับหัวใจคนมากไปนะ สายใจหัวเราะ ป้าคิดมากไปเอง ข้าไม่ได้บังคับใคร แต่เอ็งก็รู้ว่าคนเขาหลง คนหลงก็เรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของข้า คำตอบนั้นเย็นชาจนคนฟังเงียบ ท่ามกลางผู้ชายมากมาย มีชายคนหนึ่งชื่อกล้า เป็นคนเดียวที่รักสายใจจริง ไม่ใช่เพราะเสน่ห์ แต่เพราะเชื่อว่าเธอยังมีหัวใจเหมือนคนอื่น ข้าไม่อยากได้อะไรจากเอ็งเลยสายใจ กล้าพูดเสียงจริงใจ ข้าแค่อยากอยู่ข้างๆ สายใจมองเขานิ่งๆ พี่อย่าคาดหวังอะไรจากข้าเลย ข้าไม่คาดหวัง ข้าเต็มใจ เขาตอบ กล้าทิ้งงาน ทิ้งครอบครัว ทิ้งคำเตือนของคนทั้งหมู่บ้านเพื่อเธอ เอ็งบ้าไปแล้ว เพื่อนตะโกนใส่ ข้ารู้ว่าข้าทำอะไร กล้าตอบ แต่ยิ่งเวลาผ่านไป ความทุ่มเทที่เคยทำให้สายใจยิ้ม กลับกลายเป็นสิ่งน่ารำคาญ พี่อย่ามาตามข้าทุกที่ได้ไหม เธอพูดเสียงรำคาญ ข้าก็แค่อยากรู้ว่าเอ็งเป็นยังไง ข้าไม่ได้ขอให้พี่มาดูแล กล้ายืนนิ่ง แล้วทั้งหมดที่ผ่านมามันคืออะไร ก็แค่พี่คิดไปเอง สายใจตอบโดยไม่มองหน้า ข้าไม่เคยสัญญาอะไร กล้าหัวเราะทั้งน้ำตา ข้ายอมเสียทุกอย่างเพื่อเอ็ง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้าล่ะ คำพูดนั้นเหมือนมีดเชือดซ้ำ วันนั้นกล้าพังทลาย คนในหมู่บ้านเห็นเขานั่งเหม่ออยู่ปลายทุ่ง พูดกับตัวเองเหมือนคนสิ้นหวัง ข้าโง่เอง โง่ที่คิดว่าผู้หญิงแบบนั้นจะรักใครจริง ข่าวแพร่เร็วกว่าไฟลามทุ่ง กล้าเสียคนเพราะสายใจ ใครเป็นรายต่อไปจะเป็นใคร แต่สายใจก็ยังไม่สะทกสะท้าน เธอยืนมองชายที่เคยรักเธอพังลงต่อหน้า ก่อนจะพูดกับตัวเองเบาๆ ด้วยรอยยิ้มเย็นชา ถ้าไม่มีใครหลง ก็ไม่มีใครมีค่า ประโยคนั้นดังชัดในใจของเธอ และมันคือคำประกาศของหญิงเจ้าเล่ห์แห่งทุ่งสง ที่ยังไม่รู้เลยว่า ชื่อเสียงที่เธอภูมิใจกำลังกลายเป็นคำสาปที่รอวันย้อนกลับมาหาเธอเอง
วันที่เสน่ห์ของสายใจเริ่มกลายเป็นบาป มันไม่ได้มาแบบเสียงฟ้าผ่า แต่มาแบบควันไฟที่ค่อยๆลอยต่ำ กลิ่นไหม้ติดจมูกทั้งหมู่บ้านทุ่งสง ชายหลายคนที่เคยยิ้มให้กัน เริ่มมองกันด้วยแววตาแข็งกร้าว เอ็งอย่ามายุ่งกับสายใจอีก เสียงหนุ่มทิวตะโกนใส่หนุ่มขุนกลางลานวัด สายใจไม่ได้เป็นของเอ็ง หนุ่มขุนสวนกลับ เสียงเถียงดังจนคนมุง พอเถอะ ผู้ใหญ่บ้านพยายามห้าม เรื่องผู้หญิงมันไม่ควรถึงขั้นนี้ แต่คำห้ามไม่ทันใจที่เดือด เลือดตกยางออกเมื่อหมัดปะทะหน้า มีคนล้ม มีคนร้อง ครอบครัวหลายบ้านพังตั้งแต่วันนั้น เมียร้อง ผัวโกรธ ลูกกลัว บ้านที่เคยอุ่น กลายเป็นเงียบ ข่าวลือไม่ใช่แค่คำพูดอีกต่อไป มันกลายเป็นความจริงที่เห็นได้ด้วยตา เพราะสายใจนี่แหละ เสียงชาวบ้านเริ่มไม่เกรง บ้านโน้นแตก บ้านนี้พัง สายใจเดินผ่านตลาดไม่มีใครทักเหมือนก่อน แม่ค้าที่เคยยิ้มให้กลับหันหนี เอ็งจะซื้ออะไร เสียงแข็ง เหมือนเดิมเจ้าค่ะ เอาเงินวางไว้แล้วไป คำสั้นๆทำให้หัวใจเธอสะดุด ป้าโกรธสายใจหรือ ข้าไม่ได้โกรธ แค่ไม่อยากยุ่ง คำตอบนั้นเจ็บกว่าเสียงด่า กลางคืนหนึ่ง สายใจได้ยินเสียงคนตะโกนใต้หน้าต่าง ออกมาคุยกันหน่อย เธอชะงัก ใคร พวกข้าเอง เงาคนหลายคนยืนอยู่ อย่ามายุ่งกับพวกข้าอีก สายใจไม่ได้ทำอะไร เธอเถียงเสียงสั่น เอ็งทำ เสียงหนึ่งตัด เอ็งทำให้พวกข้าพัง ผู้ใหญ่บ้านมาถึงพอดี พอได้แล้ว กลับบ้าน คนแยกย้าย แต่คำขู่ยังค้างในอากาศ คืนนั้นสายใจนอนไม่หลับ เธอกอดเข่า ทำไมทุกอย่างเปลี่ยนไป เธอถามตัวเอง เสน่ห์ที่เคยเป็นเกราะ กลับกลายเป็นเป้า วันต่อมามีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้น ขณะสายใจเดินกลับบ้านผ่านป่าละเมาะ เธอสะดุดล้ม เสียงฝีเท้าดังใกล้ ใครน่ะ ไม่มีคำตอบ มีแต่กิ่งไม้ฟาดแขน แผลถลอก เลือดซึม เธอวิ่งหนีทั้งน้ำตา ช่วยด้วย เสียงแผ่วๆ ไม่มีใครมา วันนั้นเธอรอดมาได้ แต่หัวใจไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ข้ากลัว เธอพูดกับแม่ แม่เคยเตือนแล้ว แม่ตอบเสียงหนัก เสน่ห์ที่เล่นกับใจคนมันย้อนมาเสมอ ชาวบ้านเริ่มไม่ต้อนรับอย่างชัดเจน อย่าให้ลูกชายไปใกล้สายใจ อย่าชวนเข้าบ้าน ปล่อยให้อยู่คนเดียว คำสั่งเงียบๆถูกส่งต่อ สายใจเริ่มโดดเดี่ยว ไม่มีใครคบจริง ไม่มีใครจริงใจ ชายที่เข้ามาคุยก็มาเพราะอยากเอาคืน ไม่ใช่อยากอยู่ พี่จะช่วยข้าไหม เธอถามคนหนึ่ง ช่วยได้ถ้าเอ็งยอม แววตานั้นทำให้เธอถอย ไม่ต้อง เธอสั่น งั้นก็อยู่คนเดียวไป คืนหนึ่งฝนตกหนัก สายใจนั่งมองเงาตัวเองในน้ำขัง เมื่อก่อนข้าไม่เคยอยู่คนเดียว เธอพึมพำ เสียงคนทะเลาะดังแว่วจากบ้านไกลๆ เพราะใคร ใครบางคนตะโกน คำถามนั้นเหมือนถามเธอโดยตรง ข้าไม่ได้ตั้งใจ เธอเถียงกับเงา แต่ข้าก็รู้ เงาตอบกลับ วันต่อมาผู้ใหญ่บ้านเรียกคุย สายใจ เอ็งควรอยู่เงียบๆสักพัก ข้าทำผิดขนาดนั้นหรือ เอ็งไม่ได้ทำคนเดียว แต่เอ็งเป็นต้นเหตุ คำตัดสินเรียบๆ สายใจเดินกลับบ้านผ่านทุ่งนา ลมเย็นพัด แต่เธอสั่น เสน่ห์ที่ข้าเคยภูมิใจ มันกำลังฆ่าข้า เธอคิด เธอเริ่มรู้ว่าการเล่นกับหัวใจคน ไม่ใช่เกมที่ชนะได้เสมอ คืนสุดท้ายของตอนนั้น เธอนั่งกอดเข่า ฟังเสียงจักจั่น ถ้าวันหนึ่งไม่มีใครอยู่ข้างๆเลยล่ะ คำถามนี้ทำให้เธอหายใจไม่ออก และครั้งแรกในชีวิต สายใจเริ่มหวาดกลัวคำว่า อยู่คนเดียว อย่างแท้จริง
เวลาผ่านไปเหมือนลมที่พัดเอาความคึกคักของหมู่บ้านทุ่งสงออกไปทีละน้อย สายใจไม่ใช่หญิงสาวผิวผ่อง ที่ใครเห็นก็ต้องเหลียวมองเหมือนเมื่อก่อน ใบหน้าที่ยังสวยอยู่ แต่แฝงด้วยรอยล้า แววตาที่เคยมีประกาย กลับหม่นเหมือนฟ้าครึ้มยามเย็น เอ็งก็ยังสวยอยู่นะ ป้าคำพูดขึ้นในวันที่เจอกันโดยบังเอิญ สวยแล้วไงล่ะป้า สายใจยิ้มบางๆ ไม่มีใครอยากมองแล้ว ป้าคำเงียบไปไม่กล้าต่อคำ ชายที่เคยหลงสายใจ บางคนตายจากไปเพราะทะเลาะ เพราะเหล้า เพราะความแค้น ถ้าเขาไม่เจอสายใจ เขาคงไม่เป็นแบบนี้ คนในหมู่บ้านพูดกันตรงๆ บางคนยังมีชีวิตอยู่ แต่เต็มไปด้วยความเกลียด อย่าพูดชื่อมันต่อหน้าข้า ชายคนหนึ่งตะโกน ข้าเสียทุกอย่างเพราะมัน บางคนเลือกเมิน เดินสวนกันเหมือนไม่รู้จัก ทั้งที่ครั้งหนึ่งเคยยืนรอแค่เธอยิ้มให้ สายใจยังอยู่บ้านเดิม แต่บ้านนั้นเงียบกว่าที่เคย เธอตื่นเช้ามาหุงข้าวกินคนเดียว ไม่มีเสียงใครเรียก ไม่มีเสียงใครแซว วันนี้จะไปตลาดดีไหม เธอถามตัวเอง แต่สุดท้ายก็ไม่ไป เพราะรู้ดีว่าที่นั่นไม่มีใครรอแล้ว ไปทำไม ไปให้เขามองเหมือนตัวซวยเหรอ เธอพึมพำ คืนหนึ่งแม่ของสายใจพูดขึ้น ลูกไม่คิดจะไปเริ่มใหม่ที่อื่นหรือ จะเริ่มยังไง ในเมื่อชื่อข้ามันไปก่อนตัวแล้ว สายใจตอบ แม่ถอนหายใจ แม่เคยเตือนแล้ว ข้ารู้ เสียงเธอสั่น แต่ตอนนั้นข้าไม่ฟัง วันหนึ่งมีคนจากหมู่บ้านข้างๆแวะมา เอ็งคือสายใจใช่ไหม เขาถาม ใช่ เขาว่าเอ็งสวยมาก สายใจยิ้มเจื่อน เขาว่าเอ็งอันตรายด้วยหรือเปล่า ชายคนนั้นหัวเราะแห้ง ข้าแค่อยากรู้จัก สายใจส่ายหน้า กลับไปเถอะพี่ ข้าไม่อยากให้ใครพังอีก คำพูดนั้นทำให้ชายคนนั้นนิ่งไป ก่อนจะเดินจากไปโดยไม่หันกลับ ครั้งแรกที่สายใจเลือกปฏิเสธตั้งแต่ต้น แต่ก็สายไปแล้ว เย็นวันหนึ่ง สายใจเดินออกไปยืนกลางทุ่งนา ทุ่งที่เคยมีคนเดินมาหา มีเสียงเรียก มีเสียงหัวเราะ วันนี้เหลือแต่ลมพัดต้นข้าวเอน เมื่อก่อนแค่ยืนตรงนี้ก็มีคนเดินมา เธอพูดกับทุ่ง วันนี้ไม่มีใครแล้ว เสียงจักจั่นดังแทนคำตอบ ชื่อของเธอยังถูกพูดถึง แต่ไม่ใช่ด้วยความหลงใหล หญิงเจ้าเล่ห์แห่งทุ่งสง กลายเป็นคำสอนลูกหลาน อย่าไปยุ่งกับผู้หญิงแบบนั้น เสน่ห์มันแรง แต่ใจมันพาไปตาย สายใจได้ยินแล้วหลับตา น้ำตาไหลเงียบๆ คืนสุดท้ายของเรื่อง สายใจนั่งมองท้องฟ้าที่ไร้ดาว ข้าเคยคิดว่าถ้าไม่มีใครหลง ข้าก็ไม่มีค่า เธอพูดกับตัวเอง แต่วันนี้ข้ารู้แล้วว่าการมีค่าโดยไม่มีใครอยู่ มันเจ็บแค่ไหน ไม่มีใครเดินเข้ามาในทุ่ง ไม่มีเสียงเรียก ไม่มีแม้แต่เงา เธอยืนอยู่ตรงนั้นคนเดียว ท่ามกลางความเงียบที่เธอเคยดูแคลน และเรื่องราวของสายใจก็กลายเป็นนิทานพื้นบ้านที่คนทุ่งสงเล่าต่อกันมาว่า ความสวยทำให้คนมอง แต่ความดีเท่านั้นที่ทำให้คนอยู่